เอาวะสวัสดีฮะมาเราออกเดินทางกันต่อตอนนี้ เฮ้ย พีระมิดหรือเปล่านี่มันพีระมิดแน่เลยเนี่ย ทะเลทรายสีแดงแล้วตอนนี้ ดูดิข้างหลังนี่มันพีระมิดชัดๆเลย ใช่เลยฮะมาสาวน้อยออกเดินทางทุยออกเดินทางตามหา เสียงต่อไปแล้วก็อ่าไม่ใช่สิต้องบอกว่า อะไรนะไอไอไอจุดขาวๆอะเออเรียกว่าแสงละกันอะแสง อ่าเสาไฟกังหันลม ใช่เลยเนี่ย อุ้ยแล้วลอยอยู่ด้วยอ่ะ ดินแดนแปลกใหม่เลยฮะตอนนี้อุ้ยลมพัดแล้วด้วย อ้าวอยู่ๆลมก็พัดว่ะเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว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  เกิดอะไรขึ้นโอ้โห ฉากมันน่ากลัวเฮ้ยมันแดงๆแล้วก็ลมก็พัดแรงมาก อ้าวแล้วก็ไป อ๋อเราต้องคอยระวังไอ้นี่หรือเปล่า เขาเรียกอะไรกระแสลมอ่ะ เออ ดูดูจังหวะตามไอ้อ่าเสา เสาพัดลมไอ้นี่พวกเนี้ย เสาพัดลมกังหันลมแล้วก็หาอ้าวต้องรีบหาที่ซ่อนแล้วเฮ้ยชิบหายแล้วฮึบมาแล้วมาแล้วนี่ไงใช่เลยใช่ชิบหายแล้วโอ้โหไม่ไม่ โอ้โหกิ้งกิ้งเลยโอ้โห เดี๋ยวเร็วเกิน โอ้โหเมื่อกี้กิ้งกิ้งหลุนหลุนเลยกิ้งหลุนหลุนเลยเออรีบไปรีบไปรีบไปเร็ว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  เดี๋ยวเจอเจ้านี่อีกแล้ว หิน หินที่มีขา โอเคเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอจังหวะลมลมใหม่สักรอบแล้วกันเราค่อยไปต่อนั่นไงนั่นไงมันมาแล้ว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  ใช่เลย เร็วเกินบางทีมันจะไปทันได้ยังไงเราโอ้โหดูลมโคตรแรงแรงจัด โอ้โห ลมปุ๊บไอเสากังหันลมนี่แบบพัดกันแบบโอ้โหเร็วจัดเลยนี่ถ้าหลุดได้หลุดหลุดไปแล้วเนี่ยฮะ มา เดินหน้าต่อมุ่งหน้าต่อปั๊บ สูงจัดบอกเลยปิวแน่ๆเลยว่ะเฮ้ยเร็ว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 รีบจ้ำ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 โอเคเข้าเรียบร้อยโอ้โหทันว่ะแล้วก็ได้มาแล้วหนึ่งอัน โอเค ทุกครั้งที่ลมพัดมานี่เสียง เสียงเพลงนี่คือบรรเลงกระหึ่มเลยนะ โอ้โห ต้องเกี่ยวข้องอะไรแน่นอนเลย โลกที่ว่างเปล่า มาพร้อมกับเสียงเพลงสไลด์หนอนไม่ใช่สีสไลเดอร์ฮึบมา ฮึบย่อ โอเครีบเลยรีบเลย มันจะต้องมาอีกอย่างแน่นั่นไงนั่นไงไม่ทันไรเลยปุ๊บครั้งนี้ทันอย่างแน่นอนฮึบโอ้โหเอาว่ะมา อีกแล้วอีกแล้วโอ้โห บรรเลงเสียงนี่แบบคือ แบบว่า เขาเรียกอะไรอะนึกไม่ออก ร้อนแรงเออร้อนแรงเดี๋ยวมีแค่จุดเดียว อ้าว ตายหาแล้วอีกอันนึงจะไปหาจากไหนอะ โอ้ต้องไปลงหาข้างล่างแน่เลยอะอุ้ยมาแล้วมาแล้วมา ข้างใต้นี้หลบก่อนที่หลบภัย โอเค เจออีกอันนึงนี่ไงโอ้โห มารีบเดินกลับเลย จังหวะนี้ กิ้งก็กิ้งเถอะครับจะได้ช่วยให้เราเนี่ยกิ้งเลยเดี๋ยว อือ สาวน้อยก็ยังคงที่จะคิดที่จะแบบ เขาเรียกอะไรโต้ลมอยู่ดีฮะกะว่าจะแบบปล่อยให้กิ้งไปเลยไม่ได้ว่ะฮึบโอเค รอเลย มา รอพายุลูกนี้พัดไปก่อนนะฮะ โอเคไปสวย เรียบร้อยเชื่อมทางนั่นแหละฮึบ โอเค ไป ฮึบโอเค มา แล้วลมก็จะมาอีกไม่ช้าอย่างแน่นอน มาไม่มาอุ้ยเงียบเลยอ่ะ อุ้ยไม่เงียบไม่เงียบแล้วไม่เงียบไม่เงียบโทษทีโทษทีฮึบโอเคมา โอ้โห โอเคต่อเลยอุ้ยเดี๋ยว หินมันขยับได้ เดี๋ยวนะ โอ้โห ตัวบ้าบออะไรวะเนี่ยเดี๋ยว มันสิงอยู่ในหินหรือไงฮะ โอเคเดี๋ยวเดินเดินขึ้นไปก่อนปั๊บแล้วก็ โอเคปุ๊บขึ้นไป ไม่รู้เลยว่ามันจะเดินไปไหนนะแต่รีบรีบมาตรงนี้ก่อนดีกว่าปึ๊บโอเค แล้วไม่เกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรเลยอ๋อเอ้า โอเคต้องขึ้นไปข้างบนสินะ มา เขาเดินมาส่งว่ะเขาเดินมาส่งปึ๊บ โอเคลมหมดไปพอดีเรียบร้อยมาเดินทางกันต่อครับผม เราได้มาสามจุดแล้วตอนนี้ เอาแต่ไอหอไอหอที่มันเขาเรียกอะไรเก็บรวบรวมแสงมันอยู่ข้างหลังเราอะ เอาเป็นว่าลงไปก่อนละกันนะปึ๊บ อุ้ยข้างในนี้ก็มี เยี่ยมเลยปึ๊บ มา เอ้าเฮ้ย ชิบหายแล้วไม่ถึง เอ้าเดี๋ยวนะ แล้วฉันจะเข้าไปเก็บได้ยังไง หรือว่าเราเอ้าเดี๋ยวชิบหายแล้วขึ้นไม่ได้ ปึ๊บปึ๊บโอเคมากระโดดหรือเปล่าวะปึ๊บอือโอ้ใช่จริงด้วยมากระโดดกระโดด เหมือนจะไม่แตกแฮะทำไงไม่ได้เลยอะ แย่จังลุงงี้ดิ่งพระสุธามาสักกะดีตอนแรก ให้ตายเถอะครับ น่าเอาไม่ได้แล้วตอนนี้โอเคไปผ่านแล้วกัน ถือว่าพลาดไปแล้วไม่เป็นไร โอ้โหลงมา โอเคเดินหน้าต่อไปฮะถึงแม้เราจะ เก็บไม่ได้แล้วก็โอเคช่วยไม่ได้ไปไปต่อ แต่น่าจะพ้น พ้นโซนลมแล้วมั้งเนี่ยเพราะว่าไม่มีกังหันแล้วอะ ไม่มีกังหันเตือนแล้ว โอ้ ใส่สองอันพอดีเลยข้างบน เอายังมีอีกเหรอเนี่ยโอ้โหลม อ่ะยังไงดูซิ มันเก็บขึ้นไปแล้ว แล้วจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้นิ่งเลยนิ่ง นิ่งครับผมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอาลอยขึ้นไป ว้าว ยังไงเปิดประตู เชื่อมเป็นอ้าวเป็นกล่องว่ะ ปึ๊บเอ้า อ๋อ อู้ โอเคต้องมาเก็บก่อนสินะกดสี่เหลี่ยม เพื่อ เพื่อกลายเป็นหินโอเคมา โอเคฮะ แหม่คิดว่าจะคิดว่าจะพลาดซะแล้วแต่ไม่ใช่ว่ะต้องเดินมาเก็บเขาเรียกอะไรเก็บพลังข้างล่างก่อนไอ้ทุยข้างหน้าก่อน อืออือโอ้โหโคตรแรง เรียบร้อยฮะมา เดินหน้าต่อไปขอบคุณปราสาทนี่มากนะที่ให้เราได้ท่าใหม่ โอ้โหมาเลยมาถึงก็มาอือ ไม่ได้ว่ะไม่ได้จริงว่ะอึ๊บกลายเป็นหินอึ๊บกลายเป็นหินไม่ได้ว่ะเฮ้ยโอ้โหกิ้งเลย <laughs> กิ้งยาวๆเลยว่ะ ไม่ ไม่โอเคไปต่อ เราเรากดคาได้ป่าวะกดคาเอากดคาได้นี่ว่าอ๋อ มันกดคาได้มันกดคาได้โอเค ทีนี้ไม่พลาดอึ๊บมากดคายาวๆโอ้กดคาแล้วก็เดินไปด้วยเหรอเอ้ยใช้ได้ว่ะใช้ได้ใช้ได้ มา <laughs> เหมือนแบบว่าเขาเรียกอะไรพองพองกระโปรงตัวเองเลยอะแล้วลมมันก็ไม่หยุดด้วยนะอ๋อโอเคนะ เหมือนแบบมันเป็น ซีนนี้เป็นซีนที่แบบว่าบังคับบังคับให้ให้ให้ทำแบบนี้นะ <laughs> เป็นการพองกระกระโปรงตัวเองนะฮะโอเคหุย เจอรูปปั้น รูปปั้นผู้หญิง เอ่ออันนี้เขาเอามือกุมหน้าตัวเอง แล้วอันนี้ก็ เงยหน้าขึ้น มาโศกเศร้าอ่ะเพราะว่าน่าจะร้องไห้แน่เลยอ่ะ What the fuck เพลงก็โศกเศร้ารูปปั้นก็โศกเศร้า แม่เจ้าอะไรกันเนี่ย อุ๊ยเรามา มาถึงที่ใหม่แล้ว กระดิ่งเต็มไปหมดเลยอ่ะ อ๋ออย่าบอกนะว่าอันนี้ก็เป็นที่เอ่อตรงนี้ต้องอ่ากระทุ้งสินะแต่ขวามือไปได้ไปขวามือก่อนละกัน ไปสำรวจดูก่อน ว่าขวามือนั้นมีอะไรหรือเปล่าหรือ โอ้อะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหมันไปนู่นแล้ว เฮ้ย ว่าต้องรอแน่เลยว่ะใช่หรือไม่ใช่จริงๆด้วยเฮ้ยโอเคกลับไป ฮึบ ขึ้นมาใจเย็นพวกรอก่อนรอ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 อ่ะรีบจังเราอะฮะอือมา ฮึบ ไปเร็วพาฉันไปเดี๋ยวนี้เออ ไม่งั้นจะเจ็บตัวโอเค มาเฮิบย่อ โอเคดูซิว่าทางนี้มีอะไรหรือเปล่า เอ๊บอ้าวออกไปข้างนอกเลยเหรอ อ๋อ อุ๊ย อ้าวแล้วข้างล่างนั่นน่ะ เดี๋ยว มาเก็บตรงนี้ก่อนเหรอ แล้วค่อยไปข้างล่างหรือเปล่าไม่รู้ มาเก็บนี่ก่อนละกันปั๊บ อึ๊บเดี๋ยวฮึบ ฮึบโอเค เฮ้ยอึ๊บโอเคมา เดินลุยไปดีครับผมอือ ฮึบ อึ๊บ อึ๊บยังไง เออ เรียบร้อยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีฮึบ โอเคมาสวยฟับ เฮ้อ อ้าวชิบหายเดี๋ยว ไม่ใช่ว่ะฮึบอึ๊บแข็งก่อนปั๊บ น่าจะต้องให้ลมพัดพัดไปแน่เลยว่ะ น่าจะใช่ หรือเปล่าฮึบเพราะว่า มันวิ่งมันก็ไม่ถึงแน่นอนอะดูแล้วดูทรงแล้ว เดี๋ยวให้ลมพัดไปแล้วกันเนาะมาลงมาแล้ว ฮึบโอเคนั่นไงโอ้โหจริงด้วย แม่สุดยอด เรานี่มันอัจฉริยะจริงๆ โอเค พอพายุลูกนี้ผ่านผ่านไปก็น่าจะโอเคแล้วล่ะ ไม่น่าจะมีอะไรนะโอเคมาแล้วมา ฉันพร้อมที่จะกระทุ้งแล้วมาเฮึบ อื้อ ยังไงเฮึบเออ มาเออโอเคดิ่งลงไปป้าบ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 เดี๋ยวโอ้โหดิ่งยาวๆเลยโอ้โหทิ้งดิ่งหนักหนักเกินเดี๋ยวโอ้ย โอ้ มีอะไรหรือเปล่าแถวนี้ ไม่มี ซ้ายก็ไม่น่าจะมีเหมือนกันเพราะงั้นก็กระทุ้งรัวๆเลยเออ กระแทกอื้อโอเคตกลงไป ฮึบ ดิ่งพระสุธาเดี๋ยวลงลงไปไหนเนี่ยเพื่อน เราเราเราจะขึ้นกลับไปไม่ได้อ้าวชิบหายอะไรอะ What อะไรอะ มีเงาสะท้อนว่ะ เฮ้ยถามจริง โอ้เงาสะท้อน แล้วก็มีผีเสื้อตามเราอยู่ข้างล่างด้วยอะ อะไรวะเนี่ย แล้วนี่มีลูกเอ้ยรูปปั้นเต็มไปหมดเลยเดี๋ยว รูปปั้น อุ้ย โอ้โหอุ้ย กระแทกได้ หรือเราต้องไปกระแทกต่อน่าจะมีรูปปั้นให้กระแทกอีกแน่เลย ใช่หรือไม่ไม่รู้แต่เดินไปก่อนครับ อาจจะมีอีกก็ได้นะฝั่งนู้นขวาเออซ้ายมือ มาเดินต่อไปเรื่อยเจอหายแตกเต็มไปหมดนั่นไงโอ้โหบอกเลย ฮึบ มา สวยงามอันไหนก่อน อันไหนครับอันไหนที่เราควรจะทำลายอันนี้เหรอ ไม่ใช่ว่ะเดี๋ยว อันไหนวะอันนี้อ๋อโอเคเออ มาเฮ้ยเดี๋ยวอู้โอ้โหเกิดเกิดเอ้ามันขึ้นมาข้างบนได้ไงอะเฮ้ยเอ้าเดี๋ยวอะไรอะ เอาโดนล้อมชิบหายแล้วเอ้าเฮ้ยเอ้าเหินขึ้นเฉย โผล่ไปไหนวะน่ะเฮ้ย อ้าว โผล่ขึ้นมาบนช่วย อย่างกับปล่องภูเขาไฟเลย เอาว่า โอเคฮะมาต่อกัน ฮึบสไลด์หนอนเออไม่ใช่ดิสไลเดอร์ฮึบอย่า โอเคโอ้ยเจออะไรอะ โอ้โหมัน มัน art fantasy จัดๆเลยว่ะเกมเนี้ยฮะ โอ้โหเราเราขึ้นมาเจอเหมือนแบบ อารยธรรมที่ดูดูดีขึ้นมั้ง <laughs> อ้าวเฮ้ยขึ้นแล้วลงลงลงเอาลงไม่ได้ว่ะ ชิบหายแล้ว ปึ๊บไปไปต่อละกันขึ้นรัวๆปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บอะเชอะอะเชอะมาสวยงามปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเคขึ้นมานี่ปั๊บแล้วก็ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยไปไหนได้อ้าว แล้วเราทำไงอ่ะอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว what the fuck กำลังจะถามเลยว่าทำไงแล้วอยู่ๆมันก็ขึ้นมาเฉยเลยอ้าวไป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  เออนั่นแหละมา ลุยต่อซ้ายมือรูๆอุ้ย ไอ้กลมๆข้างบนนั่น อ้าวเหมือนไอ้กลมๆข้างบนนั่นมันอ๋ออ๋อโหมีมีบริการแบบยืดยืดสะพานให้อัตโนมัติฮะโอ้โหเอาว่ะเฮ้ยเดี๋ยว อันนี้อะไรอ่ะอ๋อ มา สวยงามไม่ต้องกลัวตกฮะบอกเลย เอาเข้ามาที่ไหนอีกนะครับโอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เอาอะไรฮะเอาถุยมาเราเข้ามานี้แล้วเดี๋ยวไม่ทันไรลิ้นจะพันกันแล้วกูเดี๋ยวมา อะไรอ่ะ นี่มันคือสัญลักษณ์อะไร ไม่รู้ไปไปต่ออุ้ย มีเจ้าหินอีกแล้ว เออ ยังไงเพื่อนโอ้ อ๋อโอเค ขึ้นไปอึ๊บมาขอบคุณมากที่ส่งเพื่อน ขอบคุณ แล้วก็อะไรอ่ะเฮ้ยอ้าวชิบหายติด เดี๋ยวก่อนนะ มีไอ้กลมๆโอ้ยอ่าโอเครู้เรื่อง อันนี้ไปได้เดี๋ยวไปนี้ก่อนแล้วกัน อ้าวชิบหายมีอะไรเลยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย เฮิบ โอเคเฮิบอื้อ อ่าฮะไหนดูซิกลไกอะไรเอ่ย โอเคครับผม ไปได้ไหมฝั่งนู้นเรามีแค่สองอันเองอะ งั้นไปทางซ้ายมือก่อนแล้วกันเนาะ มาซ้ายมือไปได้ไปซ้ายมือก่อน โอเคมา เฮิบ ปริศนาเอ้าเจ้าเฮ้ยเจ้าอุ้ยเกือบไปแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วโอ้โหเกือบรีบรีบรีบเกือบรีบไปแล้วเออเกือบตกแล้วไงแม่ มัวแต่ดูข้างหน้าไง คือแบบมันแฟนตาซีจัดๆเลยแบบตาเราเลยแบบไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเฮิบ อะไรอ่ะ ถ้าถ้าลงไปข้างล่างจะเจออะไรป่าวะเดี๋ยวลงไปข้างล่างปั๊บโอ้ มีทางขึ้นด้วยเหรอเอ้ยเจ๋งอ่ะฮึบมา ขึ้นไปปั๊บ โอ้มีทางไปทางนี้ด้วย โอเคแล้วไงต่อครับ แล้วไงต่อครับ ตอนนี้ไปไม่ได้แฮะ อ้าว เพื่ออะไรวะเนี่ยเดี๋ยว โอ้ ฮะ อะไรอะ สะพานโยกเหรอฮะหรือว่าเราต้องน้ำหนักเรา เป็นอื้อ โอเคสวยงามเฮึบ อย่างงี้นี่เอง อย่างนี้นี่เองสวยเลยสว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 ย ฮึบโอเคไปฮึบว้าโอ้โห มาฮึบทีนี้แหละไม่พลาดแน่นอน เอาจึ๊บโอเคได้มาแล้วสามอัน แต่ตรงนี้เราต้อง ขอเดินไปตรงนู้นก่อนนะไม่ได้เลย มา ฮึบย่าโอเค ทำอะไรก่อนทางนี้โอ้ ว้าว โอเคมานี่เอาเฮ้ยเดี๋ยวขึ้นไปได้ไหมอ่าอย่างนี้นี่เอง โอ้โห เฮ้ยมีข้างบนว่ะ เยี่ยมยอด มาครับผม ยังไงนี้ แล้วฉันจะไปยังไงอ่ะอ๋อนี่ไงปั๊บแล้วก็รอรอก่อนแป๊บนึงนะ โอเค ไอ้ timing มาครับผมเล่นเล่นกับความเร็วแล้วเวลาเฮ้บ อื้อโอ้โหเป็นการอัพพลังฮะ หรือเปล่าไม่รู้ แต่รับมาก่อนโอเค ซ้ายมือน่าจะหมดเกลี้ยง มาต่อไปทางขวามือบ้างโอ้ยเดี๋ยวมันต้องอย่างนั้นสิอือนั่นแหละฮึบมา แล้วไอ้นี่อื้ออะไรก็ไม่รู้แหละแต่กระแทกเล่นไว้ก่อน <laughs> เพื่อความสะใจฮึบมาต่อครับผม ตรงไปขวามือสุดโอเค แล้วเราจะเจอกับอะไรต่อเจอทางต่อไปยังไงแล้วฮะ ฮึบ โอเค ขึ้นไปเรื่อยๆอุ๊ยมีการแบบเดินผ่านแล้วมีการกลิ้งกลิ้งกลิ้งด้วย โอเค อ้าวเดี๋ยวขวามือไปไม่ได้มาซ้ายมือแล้วกัน ซ้ายทีขวาทีฮะมา โอเคเจออีกก็ขอกระทุอุ้ยเอ้า ผีเสื้อมาจากไหนฮะผีเสื้อ โอ้ผีเสื้ออ้าวเดี๋ยวไปไม่ได้ฮึบ โอเค อ้าวเดี๋ยว อ่ะโอเคกระทุ้งอื้อ ว้าว กลายเป็นทางไปต่อฮะทุกคน ฮึบ อื้อ เดี๋ยวนะเฮ้ยทางนี้มันไปได้หรือเปล่าเฮ้ยอู้ไปได้จริงด้วยโอ้โหเก็บพลัง สุดยอด โอ้โหยอดเยี่ยมเลยฮึบ โอเค ดีนะเราติดเล่นเออเลยแบบ ไปเจอตรงนู้นเดี๋ยวมัน ไม่มีทางไปต่อแล้วใช่ไหมเดี๋ยว เราต้องเราต้องเอ้ยจะเฮ้ยโอ้โหโอเคดีๆแล้วดีๆแล้วโอเคมามา สวยงาม ซ้ายมือสุดๆเลยโอ้ยมีมีแบบให้สไลด์ลื่นทุยสไลด์ลื่นมาป๊าบมาปุ๊บโอเค มา เจอนี่กระทุ้งเล่นเลยนี่เป็นไง เออเพื่ออะไรก็ไม่รู้หรอกแต่เล่นไปก่อน ปึ๊บมานี่แล้วก็อ๋ออีกแล้วเหรอ แน่นอนว่าพลังของฉันเนี่ย มีความจำเป็นอย่างยิ่งเออ โอเค ยังไงครับ เฮ้ยเจอเออ มา คือจะ ไม่ทันซ้ายมือก่อนละกันมาซ้ายมืออะ ไหนดูเซซ้ายมือจะมีอะไรหรือเปล่าชุบผู้ชอครับเฮ้ยเจอไม่ใช่เดี๋ยวอึบอ่ะเยอะฮึบโอเค ซ้ายมือก่อน มา เจออะไรเอ่ยปั๊บ เดิน เอ้า เดินเออ มานี่ลงล่าง ลงล่างไปก่อนละกันเนาะ อู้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  ฮึบ เออเอาไม่ได้ว่ะเดี๋ยว กระแทกหินเหรอเออ เอามันก็ลอยขึ้นไปอ๋อฮะโอเค มันก็ลอยขึ้นไปเป็นชั้นเลย อ้าวเฮ้ยเขารีบอ่ะเฮ้ยเขารีบแล้วแล้วเขาไม่รอเราเลยอ่ะ เอ้ยโอเค ขึ้นไป เอาเราไปหยุดอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวนะจ๊ะ อุ้ยผีเสื้อผีเสื้อ ผีเสื้อขึ้นไปนู่นแล้วอ้าว โอเคฮะเอาเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอ๊บโอเค ฮึบมา เดี๋ยวเดี๋ยวฮึบฮึบโอมานี่ครับผมปั๊บมาฮึบไปฮึบเก็บปึ๊บนี่แล้วก็ขึ้นไปข้างบนฮึบ ฮึบโอเคอ้าวขึ้นไม่ได้ ฮึบน่าจะต้องแบบลงลงล่างสุดๆเลยครับแล้วก็ แล้วก็เราเราก็น่าจะรีบแบบรีบวิ่งมา ฮึบฮึบคือผมคือจับปั๊บมาฮึบไปรีบวิ่งเลยรีบวิ่งรีบวิ่งฮึบโอเคสวยงามสวยงาม รีบวิ่งไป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 ฮึบชั่วมาครับผมแล้วก็ไอ้ timing ไอ้ timing ไอ้ timing ใช่ไหมไอ้ timing ฮึบอ่ะเอ้ยเอาเฮ้ยเดี๋ยวเออเออจะฮึบเฮ้ยอ่ะโอเคแล้วก็แล้วก็อย่าตกอย่าตกเด็ดขาดอย่าตกเด็ดขาด โอเคมาฮะมา นั่นแหละสวยงามแล้วก็ฮึบอ่ะโอเคเฮ้ยจ้าเฮ้ยชอบชอบอู้ โอเคฮะอือ ฮึบ ย่า โอเคเป็นทางเดินนั่นแหละโอ้ถ้ากูตกกูสไลด์สไลเดอร์ยาวเลยนะบอกเลย <laughs> โอเคมาเรียบร้อย <laughs> โอ้โห มาฮะ แหมเขาแบบเราต้องมีเทคนิคกันนิดหน่อยนิดหน่อยมา โอเค ต่อไปก็ น่าจะหมดธุระตรงซ้ายมือแล้วแล้วก็ไปขวามือต่อปึ๊บเออ โอเค อ่ะเดี๋ยวซ้ายมือทางที่เรามานี่ว่าเดี๋ยวหลอนได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเอ้ยใช่ป่าวะเดี๋ยว ไม่ใช่ดิเดี๋ยวทางใหม่อันนี้ทางใหม่ เออเดี๋ยวเออนี่ไงว่าอยู่แปลกๆมา มาทางนี้ปั๊บแล้วก็ โอ้โอเดี๋ยว อะไรแวบๆอ่าฮะ เอ้าชิบหายไปไม่ได้ เดี๋ยว โอเคซ้ายมือน่าจะมีเอ่อทริคหรือกลไกอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เรา ว้าว อะไรเนี่ย ไอหินอีกแล้ว ไอหิน เอาตันชิบหายแล้วเดี๋ยว ขึ้นไปก่อนแล้วกันปึ๊บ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  อ๋อโอเคไอหินนี่โอ้โหบอกเลย อุ้ยมันมีตัวอะไรโผล่มาด้วย อ๋อสิ่งมีชีวิต เอ้ยเหมือนเหมือนเหมือนพวกหอยพวกปูเสฉวนเลยว่ะที่มันแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะใช้ใช้แบบ พวกหินพวกอะไรเศษอะไรพวกนี้มาเป็นแบบเป็นเกาะให้ตัวเองอ่ะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่แปลกดีฮะมันเหมือนแบบเหมือนเป็นการผสมผสานระหว่าง ตัวอะไรก็ไม่รู้อะที่เหมือนหอยเหมือนพวกอะไรพวกพวกปูเสฉวนแล้วก็ เขาเรียกอะไรมีร่างมีร่างเป็นแบบเหมือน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 ไฟเลยอะเหมือนไฟอะเออ เขาเรียกอะไรวะอ่า โคมไฟเออโคมไฟ แล้วมันก็ไปอาศัยอยู่ในหินเนี่ยเออ ใช่เลย มีมี reference มาจากพวกสัตว์แน่เลยอ่ะเพราะว่าเราก็เจอก่อนหน้านี้ก็เจออะไรนะปลากระเบนเจอไอ้นี่ด้วยแมงกะพรุนเออ ใช่แมงกะพรุนวะเออน่าจะใช่คล้ายๆแมงกะพรุนน่ะ เออแล้วก็หรือไม่ก็หมึกอ่ะเออ reference มาจากไอ้นี่ว่ะไอ้พวกสัตว์สัตว์ที่มีในในโลกเราอ่ะเออ มาต่อกันฮะเดี๋ยวเออขอสักที ขอสักทีเถอะครับเออ โอเค น่าจะหมดแล้วล่ะนะอุ้ยข้างบน ข้างบน โอเคน่าจะไปไม่ได้ ฮึบอ้าวชิบหายแล้วเดี๋ยว มา ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปสาวน้อยนั่นแหละดีมากเออ เรารวบรวมพลังลำแสงมาเรียบร้อยแล้วครบแล้วมา เออน่าจะครบแล้วมั้งนะคิดว่านะเออแล้วก็มา เจอกังหันอันใหญ่ กังหันใหญ่เอ๊บ save โอ้ ฮึบอื้อ แล้วไงต่อครับ อ้าวเฮ้ย อ้าวแล้วไงอะ กังหันใหญ่แล้ว แล้วไงครับ เอาเดี๋ยว อ้าว โล่งเลยครับโล่ง โล่งจัดหรือลงล่างนี้ได้วะอ้าวลงไม่ได้ ตายแล้วเดี๋ยวอะไรเนี่ยเฮ้ยทางนู้นทำไมมันลงไม่ได้วะงงตึ๊บเลยฮะงงตึ๊บเลยเฮ้ย มันไม่พออะ น้ำหนักไม่พอ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อขึ้นทางนี้ได้เหรอเดี๋ยว หรือว่า อึ๊บอ้าวไม่ใช่เหรอเดี๋ยวอึ๊บ อ้าวเดี๋ยวขึ้นไปได้เหรออ้าว เดี๋ยวอะไรกันเนี่ย มึงขึ้นได้เหรอตรงนี้ <laughs> กูก็ไม่รู้เดี๋ยวนะอ๋อนี่เหรอเออ อ้าวมันไม่พอเพื่อน โอเคเดี๋ยว วิ่งไปตรงนู้นปั๊บแล้วก็ฮึบเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮึบ โอ้ขึ้นไปอีกก็โอ้โหแม่เจ้า <laughs> นี่กูต้องขึ้นไปอีกเหรอเนี่ยโอ้โหสูงเกิน อ่ะโอเค มา <laughs> โอ้โหถามจริง มาโอเค ลุยต่อครับผมฮึบฮึบหมาดิ่งพระทุสัพเทสภาอือ โอเค โอ้โห เดินวนอยู่ตั้งนานฮะว่า <laughs> ทำไมถึงไปไม่ได้โอ้เฮ้ยมันลอยขึ้นหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยทุกคนมาลอยขึ้นว่ะ กังหันลอยขึ้นหรือกูคิดไปเองว่าเดี๋ยวมันน่าจะลอยขึ้นนะ <laughs> โอเครู้สึกเหมือนว่าผมจะไม่ได้คิดไปอ๋อมีทางไปต่อ ว้าว โอ้เย่ โอเคฮะมา ปึ๊บสุดยอดสวยงามมากโอ้โหยอดเยี่ยมโอ้บอกตรงๆว่าผมหลง <laughs> เราหาทางไปต่ออยู่นานมากเลยนะบอกตรงๆโอเค มา ปึ๊บ อุ้ยโอ้โหมีอ่าเหมือนเดิมครับผม มานี่ปึ๊บแม่โอ้โหสุดยอด โอ้โหนี่มันแบบ puzzle แบบเขาเรียกอะไรอะ ปริศนาเล็กๆน้อยๆนะฮะต้องแบบ ช่างสังเกตนิดหน่อย มาเล่นมาพอสมควรแล้วเดี๋ยว part นี้พักไว้ตรงนี้ก่อนนะกันนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยครับผมเจอกันใหม่ part หน้าบ๊ายบาย